เอาละครับ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova ใน การตามหา deck กลางทะเลทรายตอน Froze Era มหายุคน้ำแข็งหรือว่ามหายุคเหมันนะครับ จะเป็น deck หลักที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ ก็ deck นี้นะครับเป็น deck ที่ผมได้ list มาจากพี่จ๊อบ Inorin นะครับ ก็เป็นสตรีมเมอร์ที่ผมได้ติดตามมานานแหละ ก็พอดีว่าไปเจอ list นี้มาครับ แล้วก็รู้สึกถูกใจแปลกๆนะ จริงๆอ่ะผมมีความคาดหวังที่จะจัด deck ของ Lissandra มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้นานแล้วล่ะครับ ก็ไปเจอ list ของเมกามอกไว list ของคนเล่นอื่นอีกมากมายนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถูกใจเท่ากับ list ของพี่จอบ Inorin คือมันเป็นLissandra สาย Watcher ที่สามารถเล่น Watcher ได้ แล้วก็สามารถ control board ได้ครับ พอจะ handle กับ aggro ได้เล็กน้อย แล้วก็ ค่อนข้างจะมีความเก่งถ้าเกิดเรานั้นมีความสามารถในการจัดการบริหารมือ แล้วก็มีดวงเล็กน้อยนะครับ ถือว่าเป็น deck ที่น่าสนใจ แล้วก็เป็น deck ที่เล่นขำๆได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะลง rank เนี่ย ก็ต้องระวังเรื่องมือหน่อย เพราะว่าก็ต้องการแบบมือที่ดีต้องการการ์ดที่ถูกจังหวะหน่อยนะครับสำหรับ deck นี้ โอเค งั้นเราไปดู gameplay กันเลยครับ โอ้โห ถาม จริง น่าสนใจนะทำไปได้ไหมน่าสนใจมาก โอเค เอาจริงอยากเก็บโอ้โห โอเค ได้อยู่แหละ ได้อยู่ มาเลย น่าจะแค่ตีเลย ผมไม่ต้องรีบจั่วก็ได้นะ ผมไม่ต้องรีบจั่วแชมเปี้ยนก็ได้ โอ้โห เจอแบบนี้ โอเคถอนคำพูดจั่วเดียว โอเค Lissandra มาคดี ต้องการ
The party has arrived.
ฟอสการ์ด โอ้ my god ลงเลย
Secrets hidden by frost.
Taxes coming right up.
ไม่เอาปล่อย damage อะ ที่จริงคือเราปล่อยลิซันด้าเลยก็ได้นะ
Fight the cold.
เราปล่อย Lissandra ไปเลย อะ ไม่รีบฆ่าด้วย โอ้แม่เราก็จะมี vision ซะละ ถ้ามี vision จริงใจหายไปเลย เขาน่าจะกลัวเรามีการ buff เลือดมั้ง แต่นายก็อาจจะไม่รู้นะว่าฉันไม่มี โอ้ น่าสนใจ จั่วแชมเปี้ยนเป็นการดูเชิง โอเค Trundle ดี คือเราต้องการหา Dark Lord นะครับ ตอนเนี้ย
Explosives.
โอเค ผมพลาดละ ไม่นึกว่าจะมีตัวนี้ด้วย turn หน้า Open Attack แน่นอน ซึ่งผมจะใช้ตัวของ Wild Freeze ถ้าอย่างไงแล้วก็มีตัวของเลวีนอยู่ ฆ่า ได้ ได้ เราไม่ต้องการรับ damage เพิ่ม ถ้าจริงการฆ่า Patient Pet อาจจะดีกว่า โทชันว้าวเหนือคาดไปเลย turn หน้ากี่ damage โอเค คำถามคือ turn นี้กี่ damage 8 8ไปที่ต้องการ3ลงมาสักตัว ผมต้องใช้ Avalanche ต้องใช้จริงๆก็ต้องใช้แหละ มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิม โดน5 damage เท่ากัน ยากอ่ะ ยากมากเลย โอ้ โอ้ย ที่จริงน่าลงนะ Helpless ตัวไม่ต้องเดี๋ยว เป็นเจนมาดีมากเผื่อจะเลสลง โอเค ไม่ต้อง save mana ก็ได้
This land is ours.
ไม่ได้การ ไม่ได้การมากๆ โอ้ Tavern Keeper ดีมาก
The Winter's Claw!
หลาย way มีหลาย way อยู่ ปล่อย Trundle ตายได้ เราปล่อย Trundle ตายได้ครับ เดี๋ยวเราเขาจะทำอะไร สตันโต ได้เลย เกือบตาย ก็ต้องกัน คือจริงๆอ่ะ Atrocity จะเป็น keyword ในการชนะของเรา แต่ว่า <laughs> ไม่ได้ กรณีนี้ไม่ได้จริงๆ ถ้าไม่ทำคือตายสถานเดียว โอ้โห ลำบากมาก ลำบากจริง ต้องลง Ice Pillar ครับ Warring ถ้าเกิด Warring Dead มาทำให้ Tundle ตายเขาก็แพ้ละ อุ้ย โอเค โอเค เชียร์ตายอยู่ การในมือเขาหมด บอร์ดเรายังกลับมาได้ บอร์ดเรายังสามารถกลับมาได้ ฟอร์ลอนจะมานะ ดาเรียส โอเค เดี๋ยวฆ่าดาเรียส
Mine is the hand of Noxus.
โอเค ลงตัวพวกนี้ก่อน
Then kindle anew.
ยังดีที่เป็นเจนเราขึ้นนะ ถ้าเกิดเป็นเจนไม่ขึ้นนี่คือพ่ายแพ้ไปแล้ว โอเค เราต้องการให้ คาโต้ตาย ใช่ ต้องการให้คาโต้ตาย โอเค คือไม่อยากใช้อันนี้เพราะว่ากลัวว่าเขาจะมีการฆ่าไงครับ กลัวไปก่อนนะ เรากลัวไปก่อนดีละ ลิซันดาขึ้น โอ้โห จังหวะนี้เยี่ยมเลย มีโอกาสชนะอยู่
By my...
Aggro City จะมีไหมอะ ไม่ มันไม่มีดีกว่าลืม <laughs> มันจะไม่มี Aggro City แน่นอน การแบบเผื่อไว้ ไม่มี Aggro City แน่นอน โอเค โอเคอยู่ ใจหายใจคว่ำ ลงที่จริงลงลิซันดาได้นะครับ ลงลิซันดาเพื่อให้นาง level up ใน turn ต่อไปได้ ขอคิดก่อนแป๊บนึง ถ้าเกิดเราลงตัวของลิซันดาไปปุ๊บ turn หน้าเราลงไอซ์พิล่า โอ้ยังเสี่ยงอยู่ดิ แต่ว่าก็คงต้องลงอะ
A dark cloud looms on the horizon.
ต้องทาร์ปไปก่อน เอาความสามารถทาร์ปก่อนครับ ต้องการตัวเลือดเยอะ แต่ต้องฮิวตัวเองนะ You in my kingdom now โอเค ลิซนาเวลอัพแล้ว
Succumb. More than mortal, I
แต่จริงๆแล้ว จริงๆคือเราสามารถชนะได้เลยนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ ยังทำไม่ได้ การ์ดมันยังไม่พอที่แบบจะทำอย่างนั้นอะ ใช่ การ์ดเรายังไม่พอที่จะทำอย่างนั้น
Plans In plans.
อันนี้ไม่ได้ คือที่ผมคิดไว้ก็คือจะลงตัวของ Spectral กับ คือผมจะลงตัวของอันเนี้ย ใช้คู่กับ Watcher แต่ว่า มันจะนับแค่รอบเดียวนะครับ จะนับเป็น108แค่รอบเดียว เพราะตัวอื่นจะตายก่อน งั้นตีแค่นี้ What's the Michael do? ฟอรอนมานี่ก็ไม่กลัวแล้วอะ
This fool impedes all our plans.
อย่าบอกนะออกไปแล้ว เฮ้ย ให้น้องเบลลี่เราได้ชื่นใจที่เห็นแบบ The Watcher หน่อย เขาไม่มีการฆ่าอะไรเราได้แล้วครับ เขาเป็น midrange นั่นน่ะ เนี่ย เรียบร้อย ก็ตามนั้นแหละ
Their death serves greater purpose.
โอ้โห เด็กอะไรเนี่ย เด็กน่าสนใจแล้ว คนญี่ปุ่นด้วย ใช่ญี่ปุ่นปะ ใช่แหละ อักษรแบบนี้ ขึ้นไวก็ดีครับ มือนี้เก็บได้ มือนี้เก็บได้ เราต้องการให้ Lissandra แบบ สร้างตัวของอันเนี้ยให้ไวๆ แต่ว่าไอเนี้ยขึ้นไม่ดี โอเค คุมบอร์ดได้ ลงตัวก็คุมบอร์ดได้ โอ้โห dead card ในกรณีนี้นะ คือจริงๆอ่ะ ผมเห็น list มาหลาย list มาก เห็น list ของแบบโมว่า listic ปกติหรือว่า list ของ Mega Mogwai อะไรเงี้ย ผมก็ไม่ค่อยถูกใจนะ จนมาเจอ list ของพี่ Inorin นั่นแหละ ดีมาก เป็น list ที่จริงๆเห็นก่อนหน้านั้นก็แบบมีพวกแบบ เรียกไงดีอะ มีคนทำ deck เป็นฝรั่งนะครับ
I will bury the
เป็นฝรั่ง แบบทำ deck เนี้ยแหละ แล้วก็เห็นแบบ เอ้ย น่าสนใจมาก แต่ก็ยังมีแบบมีการใส่ตัวของเนี่ย Frozen Trail แบบการ์ดจริงๆมาอะไรเงี้ย ซึ่งพอเล่นเองเนี่ยมันรู้สึกช้ามาก วันก่อนที่เล่นกับคุณสรกาจากMeeting of Runeterra นี่ก็รู้สึกว่ามันช้าจริงๆ นี่แหละเห็น list ของพี่จอบ Inorin ก็เลยรู้สึกสนใจขึ้นมา ไม่ได้ใส่การ ramp ด้วยนะ ก็ ไม่ได้ต้องการจะ ramp ให้แบบถึง8 mana เร็วขนาดนั้น แค่ต้องการให้แบบ สามารถไปได้เรื่อยๆ ไปได้เรื่อยๆ key หลักยังไงก็ยังเป็นDark Lord นะครับ Dark Lord เนี่ยจะยังเป็น key หลักอยู่ ก็แต่งตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่ดี เราจะกันเหมือนกับว่าเราต้องไม่อยากให้ Lissandra รอดแล้วกัน ต้องเรียกว่าต้องพูดถ้าเกิดพูดได้ถูกเนี่ยก็คือแบบกันเหมือนกับว่าเราอยากให้ลิซันดารอด แต่ถ้าเกิดตายนี่ก็ไม่บ้านะ คือลิซันดาช่วงต้นเกมอ่ะเราต้องการแค่ให้เธอมาสร้าง Frozen Trail เฉยๆ Frozen Trail Frozen Trail เธอเนี้ยมี play 2 play Avalanche หรือว่าจะลง Tundle ซึ่งอยากลง Tundle มากกว่านะ Avalanche ไปใช้กับอะไรที่มันแบบ สนุกกว่านี้ดีกว่า แต่ว่าเขาทำอย่างนี้โอเค ก็ยิ่งเป็นการบอกว่า Avalanche ตอนนี้ไม่เหมาะ ยังดีที่เขาไม่ได้บ้าจี้ใช้ Riposte นะ โอเค มา
At my command.
เราได้แร่แปร2ใบครับ ตอนนี้แร่แปร2ใบแล้ว ถ้าเกิดนับตัวของ Trail ด้วย Dark Lord เยี่ยม สั่งให้ได้อย่างนี้ ตีก่อน ถ้าเกิดเขามี Riposte เรามี Ice Shard จริงๆก็น่าใช้ตัวของ Spider ตีด้วยนะ ผมมีความคิดว่า ลง Dark Lord ตอนนี้ไม่คุ้มโอ้ เยี่ยม แต่มันจะคุ้มในแง่ของบอร์ดเนาะเพราะเราจะได้ Frozen Trail ไปอีกอันหนึ่ง
Yourself, my warrior.
ลงเลยครับดีแล้ว ไม่ลงเดี๋ยวมันเสียของ turn หน้าเรากี่ mana turn หน้าเราจะ7 mana เนาะ ยังลงใบนี้ไม่ได้ ตัวของ Frost Guard เราก็ยังไม่ได้ Purify แม่ ทำขนาดนี้ ได้ โอเค ถ้าเกิดเขาทำขนาดนี้ผมก็ยอมเขาก็ได้ ลงทุนขนาดนี้ Vengeance ฆ่าใครได้เหมาะสุด Tryndamere กับ Fiora โอ้ ใบนี้ก็เหมาะนะ เป็นสเกลครับ ใช่ เป็นสเกลครับ สองทางเลือก ฆ่ามันไปเลย ดีไหม ใช้ Dark Lord กัน แล้วก็ combo ระหว่าง Ice Shard กับ Wild Feast ซึ่งน่าจะเป็นความคิดที่ดีนะ หรือไม่ก็โจลิซนาเอา Entomb ก็ได้ แต่ว่า Entomb ตอนนี้ไม่เหมาะ งั้นก็ปล่อยไปก่อน ถ้าเขาได้สเกล โอเค ถ้าเกิดเขามีการ save ผมก็ไม่ว่าอะไร โอเค ตัวกันผมหายไปหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร โอเค ได้
Stinging cold!
สเตนิโค มันจะเลือดเพิ่มขึ้นนะ มันจะเลือดเป็น2โอเค Avalanche ไปคุ้มมากเลย จังหวะนี้ Control board เสียงดีนะ น่าสนใจมาก หน้า2น่าจะตีผมใช้ Lissandra กัน
Relent.
คืออย่างเงี้ยมันเป็นการชัวร์ไงว่า เราจะ คืออย่างเงี้ยเราจะไม่สามารถอัพเลเวล Lissandra ได้เพราะว่า Dark Lord เรา โดนใบแล้วก็หายไปแล้ว ทำอย่างนี้เลยคุ้มสุด โอ้แล้วจวด Lissandra ได้อีกใบหนึ่งลงมานี้ก่อนครับ level up นี่ก็ดีกว่าแล้วได้ mana คืนด้วยง่ายดี จะลง Lissandra อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ น่าเสียดายอ่ะความสามารถของ Lissandra คือต้อง summon unit นะครับต้องแบบอัญเชิญ unit อ่ะ โอ้โห จูขึ้นมาก่อน โอ้โห ได้ เราทำแบบนี้ได้ทำแบบนี้ได้ ใช้2ใบเลย Nice to meet you แล้วเราก็ตีครับ เขาไม่มี Prismatic Barrier แล้วเขาก็จะต้องปล่อย damage ดีนะ น่าจะปล่อย damage นี้ สวย โอเค ทีเนี้ย การลง Lissandra ไปจะคุ้มกับเราแล้ว ทำให้ Keeper ใช้ save ได้ เยี่ยม หนักกับเราตอนนี้คือทาดาแมลงมา
Bring me the calm of an ice-shrouded
โอเค Nice to meet you เราต้องการให้ Lissandra level up ก่อน คือการมีที่มี Ice Shard เยอะๆเนี่ยก็ทำให้เราเคลียร์ Spell Shield ได้ไวนะครับ เขาน่าจะใช้กัปตันเนี่ยมาลากสักตัวหนึ่ง โอเค แล้วก็นี่ด้วย ถูกต้อง โอ้ ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่เลย ตอนนี้ผมต้องการอะไร ผมต้องการ เขามีการ buff โอเค เขามีการ buff ได้
I will remind the world of true power.
ผมต้องการ ตัว Spectral
All things grow cold.
แล้วได้ Entomb แล้วครับ
You will do as I command.
โอเค ทุกอย่าง โอเค ทุกอย่างยังอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถควบคุมได้ ทีนี้เราตีหน้าเลย
Embrace the cold.
ลืมไป เขามีใบนี้
I am inevitable.
โอเค Prismatic Barrier ใช้ Ice Shard ไปเลย กัปตันอเมริกานี่ Spell Shield หายด้วยครับ Ice Shard การ์ดเก่งนะ ถ้าเกิดยิ่งเป็น summon จากLissandra เนี่ย ถ้าเกิดได้จาก Lissandra คือเก่งมากเลย มันน่ารำคาญนะครับใบเนี้ย มันเชิงน่ารำคาญมากกว่า มันเคลียร์ spell shield ได้ เคลียร์ barrier ได้ เคลียร์แมงมุมก็ได้ ถามจริง ถามจริง ยอมใจเลย Entomb ไหม โอเค เขาเสียการ์ดสุดยอด key หลักไปแล้วใบหนึ่ง
Stinging cold!
โอเค ยอดนะ ถือว่ายอด
Fire standard with pride!
ถือว่ายอดกับ เรา โอเคครับ เราได้ Frost Guard มาหนึ่ง Frost Guard
Sakal.
เหลืออีกรอบหนึ่ง เราจะได้ตัวของ The Watcher Avalanche ไม่ดีเท่าไหร่ แต่มันก็โอเคนะ ถือว่าไม่แย่ ถือว่าไม่แย่ ผมมีโอกาสที่ผมจะตีหน้าคนอื่นตายก่อนที่ จะโดน อะไรแบบนี้ หายได้แหละไม่ว่าเลยพวกเนี้ย หายได้ครับไม่ว่า แต่ผมต้องฆ่า ชีวันเดอร์ สมควรฆ่ามากกว่า ถ้าเกิดใช้คำว่าถูกคือสมควรฆ่ามากกว่า
Feel the power of true ice!
ตัวมันใหญ่อะ ผมต้องการอีก3 turn เพื่อให้ ได้กองทัพ โอเค ฆ่าไปจะดีกับเรา หรืออีกหนึ่งกรณีคือ ใช้ Frozen Trail กันแล้ว Avalanche จะคุ้มกว่า โอเค เพราะ Taff ก็ช่วยไม่ได้ Avalanche โอเค ใบนั้นรำคาญโผล่มาแล้ว
Embrace the cold.
ติด barrier ด้วย เยี่ยมเลย
These old eyes still see far and clear.
ผมอาจจะใช้ตัวของ Tundle ลากเจ้านี่มา แล้วก็ยัดหน้า ฟาดหน้าเพื่อเอา damage ไม่ได้ฟาดหน้าเพื่อจะฆ่า นายบังคับฉันอะ นายบังคับฉันอะ โอเคน่าจะ GG แล้วแหละ
These are troll land.
เธอหน้าก็ลง The Watcher ได้ละ GG เออเจอได้แปลกๆอะเด็กเนี้ยสนุก อือหือ Are you serious? Discard aggro ยากมาก Dark Lord อ่ะจะใช้ยากครับ กรณีเนี้ย ไม่ต้องการช่องแรกคือดีกับเรา ไม่น่าตีหรอก เดี๋ยวมันจะมีเทอร์โมเทติก
Safeguard our homes.
ลงตัวเพื่อกันนะครับ ลงตัวเพื่อกันจะดีกว่า จะลงเฮฟเลส
Time for the main event.
ตัวน่าเกลียดมาแล้ว ไม่ได้การละ ลิสนาขึ้นคือดีมาก อือหือ อือหือ
Rules are made to be broken, like buildings or people.
เธอนี้ผมฆ่าได้ทุกตัว ใช่ ฆ่าได้หมดทุกตัว ยกเว้นนะเอ็นนี่บวกเท่าไหร่นะ โอเคบวกแค่หนึ่ง โอเค
Look out for Reavers.
เราจะไอชาร์จไปก่อน การได้ไปที่สุด แล้วผมลงเลวีน มันจะหายไปทุกตัว Dark Lord ขึ้นดีมาก ตั้มบอกเธอนั้นได้ Dark Lord หรือว่า Lissandra ก็ได้ครับ เลวิน ลาก่อน ไอตัวทั้งหลาย โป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  <sighs> ชื่นใจจัง คือเราไม่มี มานาจะเล่น
I will bury the world.
ผมเปลี่ยนใจเป็น Lissandra แล้วค่อยลงตัวของเซนทรีดีกว่า House Spider
Nothing escapes my watch.
เรายังไม่มี mana ให้เล่นครับ แล้ว deck เนี้ยก็ไม่ได้ใช้อะไร mana ขนาดนั้นก็ได้ ยกเว้นไอชาร์ด คืออย่างเงี้ยอย่างที่บอกแหละหน้าที่ Lissandra จบแล้ว คือตายได้อะ นางแกสามารถตายได้ Boring Death ไม่ค่อยมีใครใช้แล้วนะครับไปนั้นนะ Boring Death เนี่ย กำลังคิดว่าจะลง Tundle หรือว่าจะลงตัวของ Dark Lord ดี โอเคเขายอมเสียหลายๆอย่าง ทิ้งอะไรไป House Spider ไว้เนี่ย โอเคอยู่
Oh, sisters.
ยังไงคุ้มกับเราเพราะว่าเขาเสียทรัพยากรเยอะมาก เธอนี้ลง Dark Lord ได้ครับ จั่วได้ด้วย
Ready the torches!
เบลลี่น่ารัก Avalanche ดีมาก นี่แหละ วิธีการชนะ Discard Aggro หาการเคลียร์เยอะๆผมชอบไอ้จังหวะเลวินพุ่งพุ่งสอง damage ทั้งสนามมากเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้ถ้าเกิด เลวินนั้นลงมาแล้วไม่มีการทำลาย landmark อ่ะ โอ้โหแล้วแบบ ทรัพยากรหมดเลยอ่ะหมดจริงๆอ่ะ <laughs> GG โอ้โห เออจริงนะ สรุปง่ายๆเลย คือ deck เนี้ยครับมันเป็น deck ที่ ถ้าเกิดนับกันจริงๆนะเล่นกับ aggro ยากเพราะว่า คือมันก็ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นคือเรามีการเคลียร์เยอะนะ ถ้าเกิดเจอพวกแบบ ชูริมาเอเพลอร์อาร์มี่ของผมอะที่เล่นเป็นลูเชียนกับตัวของอาเซีย เรามี Ice Shard มากันพวก Sand Soldier ได้ถ้าเกิดเจอพวกโคเรนา control เรามี Ice Shard กันพวก Spider แต่ว่าถ้าเกิดเจอ aggro ที่แบบเป็นตัวของแบบแบ็กโรสอะไรเงี้ยตัวของเลบองตัวของซิลเวอร์เนี่ย deck นี้จะยากนะจะยากกว่าเพราะว่าเราไม่มีความสามารถในการ Frostbite เลย คือเขาไม่ได้ใส่ คือ deck เนี้ยไม่ได้ใส่ The Three Sister นะครับ เนี่ยไม่ได้ใส่ คือ Three Sister มันบอกว่าสร้างการ์ด Flat Fish ตัวของ f i l i o n o แล้วก็ Entomb เนี่ยซึ่งเป็น Fleeting เนาะซึ่ง เราไม่ได้มีความสามารถในการ Frostbite จากใบนั้นไง ทำให้ deck เนี้ยเวลาเจอ aggro จริงๆอ่ะยากมากแต่ว่าอย่าลืมนะว่าเรามี heal เยอะไง เรามีไคลี่ Tower Keeper ก็3ตัวก็ heal ได้9เรามีตัวของเลวินที่ heal 4ตอนแรก heal 2ตอนท้าย ถ้าเกิดเล่นคู่กับ Lissandra ก็คือเหมือนกับได้ heal 3อะไรประมาณนั้นนะครับ คือค่อนข้างจะเก่งนะ deck นี้มันเก่งกว่า list อื่นๆที่ผมทำอย่างFroze Era ตอนแรกเป็น list ของ Mega Mogwai ที่ เล่นตัวของ Lissandra คู่กับ Trundle นี่แหละแต่ว่าจะใส่ การ์ดของเทเลียเข้าไป ไอ้การ์ดใบเนี้ยครับเป็นการ์ดได้4เดี๋ยวให้ดู ร่าย4ของนี่ เป็นใบนี้ คือตอนนั้นน่ะใส่การ์ดใบนี้ไป เพราะว่าต้องการเล่นเป็น mid range ใส่ Frozen Trail เพื่อทำให้แบบพวก Frozen Trail เนี่ยถ้าเกิดมันนานไปปุ๊บ เราก็สามารถใช้ตัวของไอ้การ์ดเมื่อกี้เพื่อทำลายเพื่อเอา 5-4 ได้ เพื่อเอาตัว 5-4 นี่ แต่ว่า list เนี้ยจะเป็น list ที่เน้นคุมบอร์ดมากกว่า เป็น list control ที่คุมบอร์ดมากกว่า เรามี Rekindler มาชุบ Tundle เพื่อเอา Ice Pillar เพิ่ม เรามี Aggro City เพื่อเป็น damage ตอนท้ายก็ได้ ถือว่าชอบครับ deck นี้ชอบมากเลย